เกี่ยวกับสถานการณ์น้ำนะฮะซึ่งล่าสุดทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาระบุว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ทั้งสี่แห่งครับท่านผู้ชมครับยังสามารถรองรับน้ำได้ที่ไหลเข้าเขื่อนได้อีก
ครับ
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะหากไม่มีพายุหรือมรสุมเข้ามาในพื้นที่ติดต่อกันหลายลูกเหมือนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปีที่แล้วนะครับ
ครับ
สถานการณ์น้ำท่วมหลากหลายหรือน้ำหลากในลุ่มน้ำลำตะคองลำพะเพิงก็อาจจะไม่รุนแรงเหมือนปีที่แล้ว นายกอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านก็กล่าวว่าเนื่องจากปริมาณฝนที่ตกลงมาในพื้นที่มีปริมาณมากประกอบกับในช่วงที่ผ่านมามีปริมาณน้ำไหลเข้าเขื่อนขนาดใหญ่และขนาดกลางทั้ง ยี่สิบเจ็ด แห่งของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะฮะเกินกว่า หนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรส่งผลให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละแห่งมีมากกว่าร้อยละ หกสิบ ของความจุณขณะนี้ครับ
โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำลำตะคองปริมาณน้ำอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหกล้านแปดแสนลูกบาศก์เมตรนะครับจากความจุ สามร้อยสิบสี่ ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสี่ ของความจุนะฮะ
อืม
ก็คือ เจ็ดสิบสองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนลำพะเพลิงครับปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ล้านลูกบาศก์เมตรนะฮะนี่ขอเป็นตัวเลขกลมๆนะฮะจากความจุ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์นะมูลบนครับคุณผู้ชมจุได้เนี่ยนะฮะคุณผู้ชม
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านตอนนี้มีน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านสองแสนลูกบาศก์เมตรนะครับคิดเป็น
ครับ
แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่างเก็บน้ำลำแชะครับปริมาณน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ล้านสองแสนลูกบาศก์เมตรความจุเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของความจุก็เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ กันแล้วนะ
เกินหมดเลยนะที่พูดมาทั้งหมดนะฮะ
นะฮะ ครับ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะฮะท่านก็กล่าวอีกครับว่าส่วนน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดกลางสามแห่งจากทั้งหมด ยี่สิบสาม แห่งที่มีปริมาณน้ำสะสมเกินความจุของอ่างแล้วนะฮะ
อืม
ซึ่งได้แก่เนี่ยอ่างเก็บน้ำลำเชียงสาอ่างเก็บน้ำบ้านสันกำแพงอำเภอวังน้ำเขียว
ครับ
และอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนล่างอำเภอโนนไทย ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้มีการสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในอำเภอทุกอำเภอได้จับตาสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำแต่ละแห่งอย่างใกล้ชิดครับเพื่อเฝ้าระวังน้ำล้นตลิ่งน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่เชิงเขาอำเภอวังน้ำเขียวและอำเภอปากช่องและในพื้นที่ลุ่มน้ำเชียงไกรตอนล่างนะครับพร้อมตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์เหตุการณ์นะฮะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมทุกอำเภอและกำชับทุกอำเภอครับให้เตรียมความพร้อมในเรื่องเครื่องจักรเครื่องสูบน้ำรถขุดตักตลอดจนมีการสั่งการด้วยนะครับให้มีการเตรียมพื้นที่ปลอดภัยเพื่อรองรับหากจะต้องมีการอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
อืม ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับนี่ก็คือ
อืม
ในส่วนของเรื่องน้ำที่ยังคงต้อง จับตามอง
ถูกต้องครับ
นะฮะ ทางชลประทานบอกว่าต้องจับตามอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้
อืม เพราะปีนี้มาเร็วด้วย
นะฮะ ใช่ฮะ
นะฮะ